อันดับแรกนะคะ ถ้าเราอยากได้ตัวละเอ้ย ถ้าเราอยากได้ตังค์นะคะ ตังค์มันน่ะจะกระจายตาม map มันจะทั่วเลยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเอารับเงินฟรีรับตัวละครแมวฟรีแบบใหม่ๆเลยนะ ฟรีจริงๆนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย ไม่เกี่ยวกับ Backroom นี่นะ อันดับแรกนะคะ ถ้าเราอยากได้ตัวละเอ้ย ถ้าเราอยากได้ตังค์นะคะ ตังค์มันน่ะจะกระจายตาม map มันจะทั่วเลยนะคะ วิธีได้ตังค์ค่ะ ถ้าเราหาไม่เจอให้มาตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้สิ ประตูแดง ประตูแดง แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วก็จะว้ามาที่นี่มันเป็นแบบสวิตเกมแมวอะ ใช่ มันเป็นสวิตเกมแมว ว้าว อย่าขยับแม้แต่นิดนึง ผ่านแล้ว นี่ค่ะ เราก็จะได้รับกล่องนี้ด้วยนะ อุ้ยเราก็จะได้รับของรางวัลอีกมากมายเลย เราอยากได้อีกอะ เดี๋ยวลองเล่นอีกดีกว่าเผื่อจะได้นะคะ รีบเข้าเร็ว รีบเข้าเร็ว ได้ 5 แต้ม โอเค เสร็จแล้ว อันนี้คือวิธีเอาตังค์นะคะ มาดูวิธีเอาตัวละครแบบแมวฟรีๆกัน อันนี้นะคะ มันจะเป็นฟรีๆแบบไม่ค่อยสวยหน่อยนะ เพราะว่าถ้าอยากได้แบบ normal แบบสวยๆ มันก็ต้องเสียตังค์นะคะ เสีย Robux ด้วยบางทีอะ ตัวแมวฟรีนะคะ ทั้งหมดก็จะมีอยู่แค่แมวขาว แมวแซมลายขาวดำ แล้วก็แมวดำนะคะ มันจะมีอยู่แค่นี้ แล้วก็มีแมวเทาด้วย แล้วก็มีแมวเป็นแบบสีขาวดำแบบลายวัวนะคะ แล้วก็มีแบบสีขาวดำลายวัวอีกแบบนึง แล้วก็เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่ามีอีกว่า มีแมวสีน้ำตาลล้วนค่ะ แล้วก็มีแมวขาวล้วนนะ แล้วก็มีแมวดำล้วนนะคะ มันจะซ้ำหน่อย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแมวตัวเดิมแต่แค่แบบ มันจะไปซ้ำไปซ้ำมาทุกคน เอาง่ายเลยนะคะ ถ้าเราอยากได้แมวตัวไหน ให้เรา ถ้าเราอยากได้แมวตัวนู้นตัวนี้ ตัวนั้นตัวนู้น ถ้าเราไม่มีตังค์ไปหาได้นะ ใช่ เราสามารถหาได้ แล้วก็ง่ายด้วย โอเค เราอยากได้ แมวอ้วนหนึ่ง ราคาเหรียญ100 บาท มาเข้าตรงนี้ได้นะ วิธีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็จะมาเข้าตรงเนี้ย เข้ามาตรงเนี้ยแล้วก็จะได้ของรางวัลนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะแต่ใครเข้ามาแล้วเอาไปแล้วมันก็จะเอาไม่ได้มันต้องจับเวลาถึงวันพรุ่งนี้นะคะถึงจะเอาได้ แล้วก็กดตรงนี้อีกแล้วก็จะมีแบบ ซื้อเครื่อง อุปกรณ์แต่งตัวแต่งอะไรนะคะ สำหรับใครที่ได้หมวกอันนี้มาแล้วอะมันจะอยู่ในนี้หมดเลยนะมันจะอยู่ในนี้หมดเลยถ้าเราได้ของอะไรมาโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นสวิตเกมกันค่ะ เพราะว่าเราอยากได้ตังมาซื้อแมวส้มอ้วนอะโอเคเดี๋ยวเราขอตัวไปเล่นก่อน ทุกคนอยู่ดีๆมันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นน่ะแมวมันบั๊กนะคะไม่เป็นไรถ้าใครเข้ามานะคะแล้วบั๊กเหมือนเรานะ เรามีวิธีเอาตังแบบใหม่นะก็คือออกก่อน พอออกมาแล้วปุ๊บนะเราก็ต้องหาเหรียญตามแมปอะ หาไปเรื่อยๆหรือว่าถ้า มันไม่มีเหรียญแล้วอะแล้วถ้าเราอยากได้เหรียญอะ ทำยังไงง่ายมากอุ๊ยเล่น XO กันอยู่เหรอ อุ๊ยแมวน่ารักจังเลย เขาไปเอาชุดพวกนี้มาจากแบ็ครูมนะคะ คือมันวิ่งปนเปียนมีแมวดำน่ากลัวมากให้เราวิ่งมาตรงเนี้ย ใกล้ๆสไลเดอร์เนี่ยวิ่งมา ก็จะเจอกับประตูนี้ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็จะเข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะแบบเดินเข้าไปในนี้เลยนะ แล้วก็จะเจอกับทุ่งแบบนี้นะคะแล้วเราก็ เดินไปอีกเดิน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  แล้วเราก็ ออกจากน้ำพุแล้วเราก็ มาตรงประตูเนี้ยแล้วก็กดออกเลย โอเคพอเราออกมาแล้วนะคะแล้วก็ไปเข้าตรงนี้นะแบบนี้แล้วก็มา ตรงประตูแดงค่ะมันอาจจะแก้บั๊กได้นะแต่เราว่าไม่ได้หรอกอุ๊ยได้แล้วนี่เห็นไหม วิธีแก้บั๊กของเรา เราก็จะมาเล่นแบบเดี๋ยวเล่นให้ตังครบ100ก่อนนะแป๊บนึง ทุกคนเราได้หมวกแม่มดสีเหลืองมา เอามาทำไมก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเราขอเล่นก่อน ไฟแดงยัง ไฟแดงหยุดมันไวมากเลยนะเราต้องอาศัยจังหวะนะทุกคน ทุกคนเหมือนเกมบั๊กเลยอะทำไมเราได้ของรางวัลรัวๆเลยอะ ทำไมเราได้ของรางวัลรัวๆเลยทำไมเราไม่ได้ตังค์อะ ไม่งั้นนะถ้าใครเป็นแบบนี้นะคะ แล้วถ้าใครอยากได้ของรางวัลเยอะๆก็เล่นเลยเราอยากได้เยอะๆเราก็เลยจะเล่นนะแล้วเวลาแบบเราไม่ต้องการแมวพวกนี้แหละ เอาแมวธรรมดาแหละ แมวที่มันมีอยู่แล้วอะในแมปอะ เอาตัวที่สวยที่สุดอะเอาตัวที่เราคิดว่ามันสวยที่สุด เราว่าตัวนี้สวยที่สุดแต่ตัวนี้มันไม่ใช่แมวประจำช่องเรานะแมวประจำช่องเรามันคือแมวตัวเมื่อกี้ เนี่ย แมวประจำช่องเรามันเป็นแมวตัวนี้นะคะ เพราะว่าหน้ากากแมวของเรามันก็เป็นตัวนี้เหมือนกัน คลิปที่แล้วนะ ที่เราลงแมวตัวอื่นไป ที่จริงมันคือแมว ที่จริงเรามีอีกหน้ากากนึงที่มันเป็นแมวตัวนี้นะ แล้วมันก็มีด้วยนะ ประเด็นคือในเกมมันมีด้วย ดีใจมากก็เลยจะกะจะใช้ร่างนี้ซะหน่อย วิ่งเลย ว้าย เวลาเหลือน้อยมาก เหลือน้อยมาก เร็ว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  อีก 10 วิอ่ะ 10 วิ 10 9 เนี่ย ทุกรอบได้ของรางวัลนะ หมวกแม่มดจบแค่นั้นแหละ ฉันจะออกละ ไปเอาของรางวัลกัน วิธีมีคนบางคนอาจจะไม่รู้นะคะ ว่าวิธีแต่งเติมแมวทำยังไง ก็คือมาตรงนี้ กดเข้าไป นี่ค่ะ มันก็จะมีแบบของแมวเยอะแยะมากมาย ที่เราได้มาเราอยากได้หมวกเอวอะ โอเคใส่เลย ขอหมวกเอวได้ไหม เราขายหมวกเอวนั้นไปแล้ว ได้ตังค์เพิ่มมาอยู่นะจ๊ะ แต่หมวกเอวนั้นสวยเสียดายที่ขายไปไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยว ว้าย น่ารักมาก ทำไมเราไม่มีอย่างนั้นมั่งอ่ะ เดี๋ยวลองหาดูแล้วกันนะว่ามันมีอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีอ่ะ นี่ค่ะ Backroom นี้มันจะได้ตัวละครด้วย ไม่อยากเล่นแล้ว เอาอันนี้ อยากใส่หมวกอันเนี้ย โอเค สำหรับใครที่อยากเล่นอะไรนะ Backroom ก็เชิญได้เลย Backroom วิธีเข้า Backroom นะ ง่ายมากสอนก่อน เดินไต่บันไดขึ้นมา มาชั้น 2นะ แล้วก็ไม่ต้องไต่อีกนะ เอาแค่นี้พอ แล้วก็เดินมาเจอลิฟต์ตรงเนี้ย แล้วก็เดินเข้ามา เลี้ยวมา ไอ้เนี่ย เลี้ยวมาฝั่งนี้ นี่เลย ที่มันมีหน้ากาก เข้าไปปุ๊บ เข้าไป เข้าไป ไม่ใช่ ไม่ใช่เข้าข้างบนนะ เข้าข้างล่าง เปลี่ยนร่างเป็นคนก่อน ถ้าเปลี่ยนร่างเป็นคนอาจจะเปิดได้ก็ได้ มา เนี่ย ขอให้มันเปิดได้ เราอยากกินนมค่ะ ให้ตัวมันใหญ่ๆอ่ะ เฮ้ย เอากดแค่นี้ก็ได้แล้ว แล้วทำตั้งนาน แล้วไปเป็นคน กิน ตัวเราจะใหญ่ขึ้น ว้าว มันจะเข้าได้ไหมเนี่ย มันจะเข้าได้เปล่าเนี่ย น่าจะเข้าไม่ได้หนักเลยแหละ แบบเนี้ย เอาเข้ามามันตัวจิ๋วอะไรของมัน เนี่ย แค่ทุกคนเข้าเครื่องซักผ้าเนี้ยเข้าไปได้ ถ้าทุกคนเข้าไปในนี้ได้ทุกคนก็จะได้เล่นแหละ เอ้า ยังไม่ได้เปิด นี่ แค่นี้เลย พอเราเดินเดินเล่นแบบเนี้ย ถ้าเราผ่านด่านได้เราก็จะได้เสื้อ แล้วก็จะได้ตัวละคร แมวปลาฉลามอันเนี้ย แล้วก็เป็นแมวผีอ่ะ แค่นี้แหละที่เราจะได้ คลิปนี้ก็ขอกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Kaning Channel ด้วยนะคะ